ได้ปูไหม ฮะ
ปูสวัสดีครับ มากินมาม่านำกัน มาหันต้มแล้ววันนี้ฮอดเวลากินแล้ว นี่ ถ้วยไผถ้วยมันเลย พี่น้อง จั่งซี้เด้อ พุ้นน่ะ บ่ค่อยมีน้ำแล้ว แป๊บเดียว น้ำหายไปเลย
มันหนาว
น้ำหายหมดเลย มันหนาวครับ ตอนนี้เลยกินแต่ในห้อง นั่งนอกบ่ได้ มันหนาวแฮง
อยากไปหลังมือ
ใส่น้ำบักนาวกับน้ำปลา
นั่นแหละ ต้องใส่เพิ่ม บ่ใส่เพิ่มบ่ได้ หนาว จะไปห่มผ้ากิน
เนาะ เส้นมาม่า มันสิบ่เละคือเส้นมาม่าบ้านเฮานะ มันสิต้มสุกมันยังนุ่ม แต่ว่าบ่เละ บ่ได้กินน้ำซ้ำ แห้งเบิดแล้วน้ำ น้ำบกเบิดแล้ว สมัครเด้อ
ร้อน
ตอนอยู่ข้างนอกมันกินได้อยู่บัดกลืนลงไปแล้ว <coughs> มันออก นะครับกินจั่งซี้ล่ะยามมื้อแลง บ่ค่อยได้ <coughs> ดอกยามมื้อแลงบ่ค่อยได้มีแนวกินปานใด เพราะว่า <coughs> ปกติกินข้าว หลักๆมื้อละสองคาบ แต่กินข้าวมื้อละสองคาบก็ยังอ้วนอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงร้อนร้อนเน้นน้ำหวานเน้นขนม <coughs> ช่วงหน้าร้อน พากันโหยติมันบ่ได้กินหลาย อัดเอาอัดเอา ช่วงหน้าร้อนนี่ เที่ยวไปเซเว่นว่ามันทางเป็นโศก เซเว่นอยู่ใกล้ใกล้นี่แหละโดดข้ามรั้วไปก็ฮอด